สวัสดีค่ะ มาพบกับไซแล้วนะคะ วันนี้ไซมีข่าวมาบอกท่านผู้ชมนะคะ ว่าตอนนี้ไซอยู่ที่โครงการ Fullrich Asset เฟส 11 ของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งเฟส 11 ของเราเนี่ยเหลือเพียงแค่ 5 หลังสุดท้ายเท่านั้นเอง ซึ่งหลังที่ไซนั่งอยู่อย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นบ้านสไตล์นอร์ดิกค่ะ เหลือเพียงแค่ 3 หลังเท่านั้นเอง บ้านสไตล์นอร์ดิกนะคะ มีพื้นที่เริ่มต้น 49.9 ตารางวา ราคาเริ่มต้นเพียง 2,690,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ฟังก์ชันของสไตล์นอร์ดิกของเรานะคะ ก็จะเป็น 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง แล้วก็ 1 ห้องครัวค่ะ สามารถจอดรถได้ถึง 1 คันนะคะ อย่างเช่นตรงนี้ที่ทรายนั่งอยู่เนี่ยก็จะเป็นห้อง living room ค่ะ หรือว่าห้องรับแขกของเรานั่นเองนะคะ ตรงนี้คือบอกเลยว่าใหญ่แล้วก็กว้างมากๆ สามารถลงโซฟาขนาด king size นะคะ หรือว่าจะเป็นตัว L แบบที่ทรายนั่งอยู่แบบนี้ก็ได้ค่ะ ห้องนอนทั้งสองห้องของเรานะคะ ก็อยู่ฝั่งตรงข้ามกันเลยนะคะ ซึ่งอยู่ใกล้กับห้องครัวแล้วก็ห้องน้ำรวม สามารถลงเตียงขนาด 5-6 ฟุตได้แบบสบายๆเลยค่ะ มาต่อกันที่ห้องครัวนะคะ ห้องครัวก็บอกเลยว่ากว้างมากๆ ทางโครงการนะคะ มี built-in เคาน์เตอร์ครัวแบบนี้ไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ และนี่ก็เป็นห้องนอนห้องสุดท้ายนะคะ ก็ห้อง Master Bedroom ค่ะ บอกเลยว่าใหญ่แล้วก็กว้างมากๆ และก็ยังมีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ บ้านสไตล์นอร์ดิกของเราใหญ่แล้วก็กว้างแล้วก็สวยมากๆเลยใช่ไหมคะ แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวทรายจะพาไปชมอีกแบบหนึ่งของเราค่ะ ตามมาเลยค่ะ มาต่อกันที่บ้านอีกหนึ่งสไตล์ของเรานะคะ เป็นสไตล์ปั้นหยานั่นเองค่ะ บ้านสไตล์นี้นะคะ เหลือว่างเพียงแค่ 2 หลังเท่านั้นเอง เป็นฟังก์ชันขนาด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำค่ะ พื้นที่เริ่มต้น 55 ตารางวา ราคาเริ่มต้นเพียง 2,740,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวทรายจะพาไปชมข้างในกันนะคะ ว่าเราเนี่ยตกแต่งสไตล์แบบไหนบ้างนะคะ มาเลยค่ะ และเรานะคะก็อยู่กันที่บ้านอีกหลังหนึ่งนะคะ ซึ่งหลังเนี้ยดีไซน์การตกแต่งนะคะ แต่ละห้องเนี่ยบอกเลยว่ามีความแตกต่างกันมากๆเลยค่ะ อย่างเช่นห้องนี้นะคะ เป็นห้องรับแขกนะคะ ซึ่งห้องนี้บอกเลยว่ากว้าง การตกแต่งดีไซน์ออกมาเนี่ยสไตล์ความอบอุ่นมากๆเลยค่ะ และห้องนอนนะคะก็มีดีไซน์นะคะ การตกแต่งที่แตกต่างกันมากๆเลยนะคะ ก็สวยงามไปหลายๆแบบค่ะ และนี่นะคะก็เป็นห้อง Master Bedroom นะคะ ซึ่งใหญ่แล้วก็กว้างมากๆ มีห้องน้ำในตัวนะคะ และที่สำคัญนะคะก็จะมีหน้าต่างเนี่ยเปิดระบายอากาศได้ดีเลยค่ะ แบบนี้เลย และนี่ก็เป็นห้องครัวของเรานะคะ ทางโครงการก็ built-in เคาน์เตอร์ครัวแถม hood แล้วก็เตาแก๊สไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะบ้าน2สไตล์ที่ทรายนำเสนอไปนะคะ บอกเลยว่าสวยงามมากๆเลยค่ะ และเหลือเพียงแค่ 5 หลังสุดท้ายเท่านั้นเองนะคะ หากใครที่สนใจนะคะ สามารถเข้าชมบ้านตัวอย่างได้ทุกวันนะคะ ตั้งแต่ 8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาค่ะ หรือหากใครที่ไม่สะดวกเนี่ยสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 0646614999 นะคะสำหรับวันนี้ทรายต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ